ขอถวายความนอบน้อมแด่ครูบาอาจารย์ เจริญพรญาติโยมเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามช่องมหาไกรศรีก็กดติดตามให้แหน่ กดไลค์กดแชร์นำ เพื่อเป็นกำลังใจในการฟังคลิปใหม่ๆ เทศน์แหล่ใหม่ๆ เจริญพร ขอบคุณครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสมิง ฐาเน มาตาปิตุ มรณะโลเก สัพพวัตถุทานัง สังฆัสสะ นิยาเทมะ อิทังโน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย อุทิศทาน การกุศลครั้งนี้ จงสำเร็จ แด่แม่บุญเรือง ธีรภาพงศ์ คุณพ่อชมพู ธีรภาพงศ์ ผู้ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว ถ้าท่านมีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ถ้ามีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ เจ้ากรรมนายเวร มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ ตีฆ้องเด้อบาด ตีฆ้องเป็นระยะระยะ บ่ต้องตีไวเด้อ ตีปุ้ง ปุ้ง ไปเรื่อยๆ เด้อ นี่นะ ขวัญเอิงเอย น้อ ควันธูปกำลังล่องลอยค่อยค่อย น้อจางหายเด่นน้องโอ้ย อุปมาคือคุณแม่บุญเรือง ธีรภาพงษ์เนี่ย คุณพ่อชมพู่ ธีรภาพงษ์เนี่ยนะ ตายหนอจากหลานเหลนหนอญาติพี่น้อง ไปแล้วบ่เต้าคื นนะ ย้อนนะความตายโนบ่อาจฟื้นตื่นขึ้นมาได้นาเด้โน ความตายมาพาดพากะจำห่างว่าห่างไกล ตอนนี้นะเหลือแต่ภาพเจ้า เหลือแต่รูปภาพเจ้า เหลือแต่โกนกระดูกเจ้านะ ขอให้ลูกหลานได้ไหว้ระลึกถึงน้อแม่บุญเรือง ธีรภาพงษ์ คุณพ่อชมพู่ ธีรภาพงษ์เอ้ย ละในมื้อนี้นะ คุณแม่เทียมใจปทุมชัยป่า จ่าสิบตรีนิกร สิบเอกทัศวรปทุมสาย ได้พี่น้องบ้านไกลและบ้านใกล้ ก็มาโฮมตุ้มคู่สู่คน ละมาหลายล้น มณฑลได้ล้อมนาง เพิ่นก็คิดฮอดเจ้า จึงได้แต่งกองพลาเด้โน ละโอติตานไปหาลำแม่บุญเรืองพ่อชมพู่ ธีรภาพงษ์นี้ เพื่อประกาศได้บ้านเอิ้น ให้เจ้าได้ต้าวคืนมา ลาแม่บุญเรืองคุณพ่อชมพู่ธีรภาพงคอยนี่เอ้ย เมื่อได้ยินเสียงของ ดังอยู่เย่ โยงโยงบ้านเลขที่70กับ70/1นี้ให้มา นำเสียงของ ตีโยงเยียงโยงบ้านเลขที่70/1นี้ละเด้อ ในตอนนี้เสียงจานมาไกลสีได้เอิ้น ให้มาตอนอย่าอยู่นาน เดี๋ยวนี้โน คุณแม่เทียมใจปทุมสายจ่าสิบตีนิกรสิบเอกทัศพรปทุมสายพร้อมลูกหลานเจ้า ได้ตกแต่งกองพลา ว่ามาเด้อ เอิ้นนำกันเด้อนะแม่เด้อ ว่ามาเด้อ
มาเด้อ มากินข้าว
ลาดวงวิญญาณคุณแม่บุญเรืองพ่อชมพู่ ละที่ละพาพงนี่เอ้ยมารับเอากองบุญสร้างพระลาทานที่ลูกหลานได้ตง แต่งจากกันไปแต่เพียงกายส่วนหัวใจคิดฮอดเจ้า คิดฮอดคุณความดีของเจ้าละพ่อแม่เอ๋ยละเลิกถึงบ่จางนายจากกันไปยังได้เลิกซึ่งลูกหลานขอส่งอำนวยพร โอนว่ามาเยอะ โอ้ ว่ามาเยอะคุณแม่บุญเรืองพ่อชมพู่ที่ลาพาพงคอยนี่เอ๋ยมาเอาบุญไปจาก โยมพิบาลท่านผู้ใหญ่จ้างให้เพิ่นดอกมาไปเมืองสวรรค์สันฟ้าวิมานแก้วเสวยสุขเด้อแม่พ่อเอ๋ยให้ไปดีไปอยู่สุขาวดีอย่าได้หลงกองบุญที่ลูกหลานได้ตกแต่งให้เจ้ามีพลาโลนได้เป็นคน ศาสตร์ไม่ อย่าได้จนอย่าได้ให้ดอกสิ่งใด ชาตินี้บ่อยากจากกะจำใจบ่อยากพากะจำจนละเมียงพองเอ๋ยอันสังขารคนมันเฒ่าสังขารเฮามีแต่สีเปื่อยอยู่นำกันเรื่อยๆก็จำห่างว่าห่างนี้อยู่ อยากอยู่กันนำคือแต่กี้บ่อยากจากอย่าจำใจ โอ้ ละในตอนนี้ลูกยังจำความได้ว่าถ้าเป็นลูกผู้ชาย ให้ดำรงวงตระกูลลูที่ตานกำกับปนาผลไปหาเจ้า การผู้เป็นผู้หญิงนี่ให้ดำรงตนเพียรพามเลียนอ่านเวียกงานการบ้านในสมแต่ว่าลูกสาวก่อนสิจากกันไปคนละกำเจ้าไปไหนไปดีเด้อแม่เอ๋ยอย่าได้ละเมอนำลูกหลานมันสิห่อนดอกเดือดใจ ให้เจ้าคอย ตั้งใจดีๆเนาะเที่ยงเที่ยงมาเอาบุญมือนี่ มาฟังเทศมือนี้ บ้านเลขที่ 70/1เด้อมากินข้าวนำคุณแม่เทียมใจ นะน้ำจ่าสิบตีนี่ก่อนสิบเอกทัศพรปทุมสายแล้วนะ เพิ่นได้แต่งนอผ้าเวนมีทั้งแกงอ้อมขัวขนมต้มคู่โซแนวมีเงินทำแก้วของประดับดีได้ตกแต่งมีทั้งปราสาทแก้วเพิงเทียนหอดอาจหลังใหญ่เสื้อผ้าเพศสบาย เครื่องเอ แม่ทงแล้วคือสิโกดอกว่าไผ่ วิญญาณมาฮอดแล้วเสียงแซวแซวว่าสาธุ สาธุ สาธุ พอเมื่อพ่อและแม่บุญเนืองแม่บุญเหลืองพ่อชมพู่มาฮอดแล้ว โมทนาสาธุการผลทานที่ลูกหลานได้ย่อเยือน คันแม่นกินข้าวอิ่มแล้ว กินน้ำอิ่มแล้ว ได้นุ่งสงแหวนแก้วประดับดีเนาะตกแต่ง ขอให้ลูกหลานเนาะฮักแพงกัน อย่าได้อึด อย่าได้อยาก อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน กิจการงานขอให้ลูกหลานได้เจริญรุ่งนะ ให้ลูกหลานได้ฮุ่งเฮืองรวยรวยยิ่งสุขีเด้อ พ่อแม่ได้เพิ่นอำนวยพร นี่คือคำนะ อำนวยพรของดวงจิตตาวิญญาณคุณแม่บุญเหลืองพ่อชมพู่ที่รับอาภง ล่าสุดท้ายนี้ลูกหลานขอส่งอาลัยห่างให้เทวดากลับสู่สวรรค์เมืองฟ้า ให้เจ้ายืนยาวมั่นสุขาวดีดอกยืนยิ่ง อนาคตศาสตร์ใหม่คันมีจริง ลูกชายหญิงขอตอบโต้กตัญญูเนาะ ศาสตร์ใหม่ชาตินี้ อาจากกันไปอาลัยล้นหลั่งน้ำตา สาธุเด้อ สาธุ สาธุเด้อ กองพลาสร้าง ที่ลูกหลานได้ตกแต่ง ขอให้เป็นหนทางได้ย่างขึ้นเบิ่งเทิงสวรรค์นะ ไปอยู่นำองค์เทวันเหล่านางสวรรค์ฟ้า บุญกุศลเนาะส่วนนี้จงไปหนุนอยู่เป็นอบายดอกทั้งสี่ ให้คุณแม่บุญเหลืองพ่อชมพู่ที่ละพาพงนี้ มีแต่ความสุขีสบายใจเนาะหายฮ้อน ลูกหลานเนาะในโลกนี้ขอส่งอำนวยพรให้มียานยนต์แก้ว ให้เป็นแถวเป็นชั้นกับวิมานสถานฟ้า พลาสร้างขันมากล้นให้ดวงจิตตาวิญญาณนะ พ่อและแม่ได้พ้นวัฏฏะภัยในสงสาร ให้ได้ไปอยู่วิมาน ฟังธรรมเจ้าเอาตนเข้า เป็นอริยบุคคลดอกทั้งสี่ ได้พบแต่ความสุขีโนลาภเลิศนะ เสิญนะมาโน เดิงเนินเดิง สาธุ สาธุ สาธุ